ที่สุดเศรษฐกิจไทยหักปากกาเซียนชนิดที่หมึกหยดหัวปากกาหักเพราะโตแค่ 1.5% ในไตรมาสที่ 3 และเป็นการที่เศรษฐกิจไทยนั้นโตถอยลงมาถึง 3 ไตรมาสติดต่อกันใส่เกียร์ถดถอยแล้วนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ที่สุดเศรษฐกิจไทยหักปากกาเซียนชนิดที่หมึกหยดหัวปากกาหักเพราะโตแค่ 1.5% ในไตรมาสที่ 3 และเป็นการที่เศรษฐกิจไทยนั้นโตถอยลงมาถึง 3 ไตรมาสติดต่อกันใส่เกียร์ถดถอยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าใครที่เรียนจบเศรษฐศาสตร์มานะครับหรือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ในปัจจุบันท่านผู้ชมเรียนตามตำราตามเทคนิคตามทฤษฎีของเศรษฐศาสตร์ก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราการขยายตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยชะลอตัวลงถึง 2 ไตรมาสติดคือ 6 เดือนติดต่อกันตำราเศรษฐกิจไม่ว่าค่ายไหนก็แล้วแต่ก็จะบอกว่านั่นคือ economic recession หรือเศรษฐกิจถดถอยนะครับไม่ว่าจะเป็นถดถอยตามตำราถดถอยตามเทคนิคอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันเกิดการถดถอยส่วนจะถดถอยในโลกแท้จริงหรือไม่นั่นนะครับเดี๋ยวก็จะตามมากันนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวที่ฮือฮาออกมาสำหรับเช้าวันนี้ 20 พฤศจิกายนก็ด้วยเหตุผลที่ว่าคุณดนุชาพิชยานันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์เนี่ยนะฮะแกก็จะมานั่งแถลงนะภาวะเศรษฐกิจในแต่ละไตรมาสทีนี้วันนี้ที่แถลงคือของไตรมาสที่ 3 ตัวเลขออกมาอย่างที่ผมบอกครับหักทั้งปากกาเซียนหักทั้งปากกาไม่เซียนหักทั้งประเภทหมึกนี่ไหลหยดจนกระทั่งกลายเป็นปากกาแห้งทันทีครับเพราะเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นักเศรษฐศาสตร์นักลงทุนต่างมองโลกในแง่ดีครับว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ 3 จะโตถึง 2.5% แต่ทำไปทำมาปรากฏว่าโตแค่ 1.5% ยืนยันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจไทยโตเพียงแค่ 1.5% ผมมีตัวเลขไล่ตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 ที่เพิ่งแถลงเช้าวันนี้เศรษฐกิจไทยไตรมาสที่1เนี่ยนะครับโต 2.7% พอมาไตรมาสที่ 2 โตเหลือแค่ 1.8% นั่นหดตัว 2 ไตรมาสติดแล้วนะ แล้วพอมาไตรมาสที่ 3 โตเหลือ 1.5% นั้นจาก 2.7 เหลือ 1.8 ลงเหลือ 1.5 เท่ากับเศรษฐกิจไทยนั้น 3 ไตรมาส โต ต่ำหมดเลย ติดกันด้วย เพราะฉะนั้นในเชิงของทางด้านเศรษฐศาสตร์นี่คือถดถอยที่จะมันถดถอยตั้งแต่ไตรมาส 1ยันไตรมาส 2 เพราะมันต่อ 2 ไตรมาสแล้วใช่ไหมฮะเอาให้อีก 1 ไตรมาสก็ได้ ก็กลายเป็นว่าเป็นเศรษฐกิจไทยถดถอยสมบูรณ์แบบตามหลักทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าทำไมไตรมาสที่ 3 เราถึงแย่ขนาดนั้น เราก็ต้องมาดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไตรมาสที่ 3 ที่แย่ตัวลงเพราะสภาพัฒน์ให้เหตุผลครับว่าก็เพราะเครื่องยนต์ส่งออกไทยเนี่ยมันติดลบเป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกัน ปรากฏว่าส่งออกไทยติดลบ 3.1% ทีนี้พอส่งออกไทยติดลบก็ทำให้ภาคอุตสาหกรรมประเทศไทยเป็นยังไงฮะก็ติดลบชะลอตัวไปด้วยโดยภาคอุตสาหกรรมประเทศไทยนั้นติดลบถึง 4% นะครับตัวปัจจัยต่อมาก็คืออะไรครับเรามีการเลือกตั้งช่วงไหนฮะที่เรารอกันมาครับลุ้นแล้วลุ้นอีกกว่าจะตั้งรัฐบาลกันได้ก็ทำให้อะไรครับงบประมาณรัฐบาลประจำปี 2567 ล่าช้าเบิกจ่ายล่าช้ากว่ากำหนดถึงประมาณ 6 เดือนเต็มๆเพราะฉะนั้นนั่นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบที่สภาพัฒน์บอกว่าการใช้จ่ายของภาครัฐติดลบถึง 4.9% นะฮะและที่สำคัญต่อไปก็คือภาคบริการในตลาดนี่ตกต่ำถึงลบ 38.6% มีอะไรที่ดีขึ้นบ้างมีอยู่2ตัวครับก็คือตัวที่เรียกกันว่ารายจ่ายค่าซื้อสินค้ากับบริการเพิ่มขึ้นนิดเดียว 0.5% แต่ในแง่ของการบริโภคของภาคเอกชนที่เรียกว่า private consumption เนี่ยนะฮะขึ้นมาประมาณได้ 7-8% แต่กำลังซื้อไม่มีหดหายเนื่องจากหนี้สูงเศรษฐกิจชะลอค้าขายตกต่ำซบเซานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี่รายงานแล้วนะฮะว่าสภาพัฒน์บอกเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่3โตแค่ 1.5% เท่านั้นถามท่านผู้ชมครับว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทควรใช้หรือไม่ควรใช้ส่งครับถ้าใครคิดว่าควรใช้ก็พิมพ์คำว่าควรถ้าใครคิดว่าไม่ควรใช้ก็พิมพ์คำว่าไม่ควรนะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่3โตแค่ 1.5% นี่ติดเป็นการตกต่ำของเศรษฐกิจไทยถึง3ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะฮะถามท่านผู้ชมครับว่ามาตรการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นควรใช้หรือไม่ควรใช้ส่งครับถ้าใครคิดว่าควรใช้พิมพ์ควรนะถ้าใครคิดว่าไม่ควรใช้ก็พิมพ์ไม่ควรใช้นะครับทีนี้พอผลจากการที่ไตรมาสที่3เราแย่ลงกว่าเดิมอีกถามว่านอกจากจะเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัวถึง3ไตรมาสติดต่อกันแล้วไตรมาสที่3เนี่ยนักวิเคราะห์เขาประเมินว่าควรจะโต 2.5 กลับกลายแค่โต 1.5 ต่ำกว่าที่คาดการไว้ถึง 1% อีกต่างหากและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าเลขาธิการสภาพัฒน์ต้านทานไม่ไหวครับลดเป้าการขยายตัวเศรษฐกิจไทยปีนี้เหลือแค่เท่าไหร่ทราบไหมฮะ เป้าต่ำสุดเลยฮะคือก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะโตประมาณสัก 2.5 ถึง 3.0 วันนี้เลยแถลงครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โตแค่ 2.5% โอ้โหท่านผู้ชมครับกลายเป็นว่าเป็นการตอกย้ำชัดเจนเลยนะครับว่าไม่มีพระเอกแน่ๆเครื่องจักรไม่มาแน่ๆนี่ขนาดเราอยู่ไตรมาสที่4เราเห็นอะไรแล้วใช่ไหมฮะว่ามันมีสัญญาณการชะลอตัวมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไตรมาส1โต 2.7 เมื่อไตรมาส2โตต่ำจากไตรมาส1เหลือ 1.8 เมื่อไตรมาสที่3โตต่ำจากไตรมาสที่2เหลือ 1.5 รวมเบ็ดเสร็จ9เดือนแรกหรือ3ไตรมาสแรกเศรษฐกิจไทยโตเท่าไหร่ทราบไหมฮะ 2% มีทอนเหลือ 1.9% ครับท่านผู้ชมครับ9เดือนเราโตได้แค่ 1.9% เท่านั้นสำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยที่มีขนาดใหญ่อันดับ2ของอาเซียนนะฮะนั่นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับกันแล้วครับว่าสภาพัฒน์นั้นส่งสัญญาณชัดเจนแล้วครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้คงไปได้ไม่ไกลมากไปกว่านี้แล้วเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมองนะครับว่าในปี 67 เนี่ยเศรษฐกิจไทยจะกลับมาโตได้ 2.7 ถึง 3.7% เฉลี่ยซะว่าปีหน้าไทยเราจะกลับมาที่ 3.2% นี่เป็นตัวเลขสภาพัฒน์แต่ถ้าเราดูการประเมินตัวเลขของทั้งธนาคารโลก IMF ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย OECD อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะบอกเลยครับว่าตัวเลขของเศรษฐกิจไทยนั้นชะลอตัว 2 ปีติดต่อกันนะฮะดังนั้นวันนี้ที่ตัวเลขมีการแถลงออกมาในช่วงเช้าเราก็คงจะพอได้เห็นสัญญาณชัดเจนแล้วนะครับว่าที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจไทยในปีนี้คงเครื่องจักรเนี่ยไปไม่ไหวกันจริงๆนะครับนี่ขนาดว่าไตรมาสที่ 4 หวังอะไรครับ High Season นักท่องเที่ยวเข้าเปิดฟรีวีซ่าให้กับทั้งจีนคาซัคสถานอินเดียไต้หวันนะฮะและยังจะเปิดให้ยุโรปอีกต่างหากนะครับแล้วก็บอกว่าจะมีการจัดพวกการตลาดอีเวนต์ประมาณหมื่นกว่ารายการอะไรก็แล้วแต่ไม่ทันในปีนี้ครับนะฮะดังนั้นถ้าดูอย่างนี้สัญญาณชัดเจนครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นค่อนข้างที่จะชะลอตัวลงมากแล้วก็อย่างที่บอกครับแม้ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยจะยังไม่มีสื่อไหนใช้คำว่าถดถอยก็แล้วแต่เนี่ยครับคงอาจจะเป็นเพราะว่าเกรงอกเกรงใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ตามทฤษฎีแล้วเศรษฐกิจไทยถดถอยกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่วันนี้คำถามหลักของเรานะฮะเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่3เหลือแค่ 1.5% ชะลอตัวลงมาถึง2ไตรมาสติดต่อกันแถมปีนี้ถูกลดเป้าเศรษฐกิจไทยเหลือแค่ 2.5% ถือว่าเป็นระดับล่างสุดของกรอบการขยายตัวเศรษฐกิจสภาพัฒน์ถามท่านผู้ชมครับว่าเศรษฐกิจตัวเลขทั้งหมดที่ผมพูดมาตรงนี้ เงินดิจิตอล 10,000 ดอลบาทควรใช้หรือไม่ควรใช้ส่งนะครับใครคิดว่าควรใช้ก็พิมพ์คำว่าควร ใครคิดว่าไม่ควรใช้ก็พิมพ์คำว่าไม่ควรใช้แล้วส่งเข้ามานะครับหลายท่านส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่ควรใช้กันนะฮะไม่ควรใช้ค่ะไม่ควรใช้ไม่ควรใช้แล้วก็ไม่ควรใช้นะครับอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวแรกที่ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นแล้วครับว่าสัญญาณเศรษฐกิจไทยนั้นไม่ดีเอาซะเลยนะฮะและก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลต่อไปว่าในปีหน้านั้นจะสามารถพลิกฟื้นกันขึ้นมาได้หรือไม่อย่างที่บอกครับว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยถ้าหลักๆก็อยู่ที่ส่งออกในเมื่อปีนี้ส่งออกเนี่ยไม่ไปไหนจริงๆนะฮะอาจจะอยู่แค่ประมาณศูนย์หรือติดลบซะด้วยซ้ำไป2ภาคการท่องเที่ยวคิดเป็น 15-20% ของ GDP นาทีนี้ปีนี้ตั้งความหวังว่าสิ้นปีจะได้28ล้านคนเก่งสุดตอนนี้25ล้านนั่นน่าจะเชือดขนมกินได้นะฮะแต่นั่นก็หมายความว่า ยังฟื้นตัวได้ไม่ถึง 100% เมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิด -19 ซึ่งช้ากว่าแผน จะไปฟื้นตัวเอาอีกตอน 100% เนี่ยต้องรออีกประมาณ2ปีข้างหน้าสำหรับภาคการท่องเที่ยวไทยส่วนในขณะเดียวกันปีหน้าถ้าหวังว่าเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะเครื่องจักรส่งออกจะกลับมาดีขึ้นได้อย่างเก่งก็อาจจะประมาณเสมอตัวหรือปริ่มปริ่มบวกไม่มากไปกว่าปีนี้ถึงแม้ว่าปีนี้จะติดลบก็ตามเป็นเพราะว่าสถานการณ์โลกในเศรษฐกิจปีหน้ายังเป็นปีที่อะไรครับดอกเบี้ยยังสูงกับความขัดแย้งทางด้านของรัฐศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ยังคงมีอยู่ให้เห็นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าการปิดฉากเอเปกนั้นจะดูเหมือนสหรัฐกับจีนนั้นจูบปากกันหวานชื่นมื่นเหลือเกินนะครับแต่ในความเป็นจริงยังคงมีสิ่งที่แง่งๆกันอยู่นะฮะนั้นถึงได้ส่งข่าวนี้มารอกันมาสายนิดนึงเพราะว่ารอตัวเลขสภาพัฒน์เปิดตัวเลขกันออกมาแล้วก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับนั้นอย่าลืมครับท่านผู้ชมครับเศรษฐกิจไทยไตรมาสตกต่อเนื่องถึง2ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะฮะไตรมาสที่3เหลือแค่ 1.5% ท่านผู้ชมคิดว่า เงินดิจิทัล 10,000 บาทควรใช้หรือไม่ควรใช้ใครคิดว่าควรใช้ก็พิมพ์ควรครับถ้าใครคิดว่าไม่ควรใช้ก็พิมพ์ไม่ควรนะครับ